สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ อ่า พี่อ้อยมาทำรีวิวนะคะ ของชิ้นนี้เนาะที่พี่อ้อยสั่งมาหลังจากวันที่พี่อ้อยไปตัดไหมนะคะ คือของชิ้นนี้จะส่งไวมากๆนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยไปตัดไหมเมื่อวันอังคารนะคะ ก็ สั่งของชิ้นนี้ไปเนาะวันนี้วันพฤหัสนะคะ ได้รับแล้วนะคะ ก็จะเป็น อ่าไม้กันสั่นนะคะ ราคา พี่อ้อยถ้าพี่อ้อยบอกว่าถูกก็ถูกจริงๆนะคะ เพราะว่าเดิมเลยพี่อ้อยเคยดูไว้ตัวหนึ่งว่าถูกๆแล้วก็ประมาณ สองพันแปดร้อย เนาะแต่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้แค่ ราคา หนึ่งพัน อ่า พี่อ้อยให้ลูกตัดไม่ให้เนาะเพราะว่าพี่อ้อยตัดเองไม่ได้ อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็ มาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงเนาะเดี๋ยว ให้ลูกตัดแต่ไม่ได้ให้ลูกเปิด <laughs> นะคะ นี่ <laughs> มาดูกันนะคะ ก็ เมื่อกี้นี้ก็มีมีลูกมานั่ง ดูทีนึงแล้วเนอะว่าอะไรทำยังไง แต่ว่า จะต้องเป็นลูกอีกคนนึงนะคะทำให้แล้วก็ให้เขาใส่รหัสอะไรให้นะคะ ก็เป็น ไม้กันสั่นที่พี่อ้อยพี่อ้อยดูมานานแล้วนะคะ แต่ว่าพี่อ้อยจะดูไว้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะคะไม่ใช่ตัวนี้เนาะ แต่เผอิญบังเอิญ ไปดูรีวิวพี่อ้อยจะเป็นคนชอบแบบเวลาพี่อ้อยบอกเวลาจะซื้อของนะคะพี่อ้อยจะต้องดูรีวิวนะคะ ดูรีวิวทุกครั้งนะคะ ก็จะได้รู้ว่า ตัวสินค้าที่เราจะสั่งนะคะ เป็นของดีของไม่ดีอะไรยังไงนะคะ ก็อันนี้ เป็นไม้กันสั่นราคาถูกนะคะ ถูกแล้วก็ มีหลายๆคนที่เข้าไปรีวิวแล้วบอกว่าใช้งานง่ายนะคะ ไม่แพงไม่แพงไม่แพงมากอย่างที่หลายๆคนบอกเนาะ ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่พี่อ้อยคิดว่าจับต้องได้นะคะจะเป็นแต่ว่าของเขาจะเป็นอของจีนนะคะ ก็อันนี้จะเป็นปุ่ม ปิดเปิดนะคะ ก็จะให้เรากดค้าง กดค้างไว้ อ่านี่ติดแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีนี้ขึ้น นะคะ นะคะ แล้วก็ ถ้าเราจะใช้งาน นะคะ ก็จะใช้แบบเลื่อน เดี๋ยวนะพี่อ้อย ไม่แน่ใจว่าของเขาแบตจะหมดหรือเปล่าเนาะอ๋อไม่หมดแบตเขาเหลืออีกสองก้อนนะคะ กดค้าง แต่เมื่อกี้ไม่มีเสียงนะคะแต่ตอนนี้ทำไมมีเสียงนะ อ่า ก็จะมีปรับปุ่มข้างๆเนาะแต่พี่อ้อยยังไม่รู้รายละเอียดนะคะ นะ M นะคะ นะคะประมาณนี้เนาะ ก็ สมมุติว่าถ้าเรา ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มซูมนะคะซูมใกล้นะคะ ซูมกล้องแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวบันทึกนะคะ ทำไมมีเสียงตลอด <laughs> แล้วก็ถ้าเราจะใช้นะคะสมมติอ๋อพี่อ้อยไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่กล้องขอโทษนะคะ เขาจะเตือนเนาะ อ่าอ่าเดี๋ยวพี่อ้อยใส่กล้องแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อเขาเตือนว่าเราไม่ได้ใส่มือถือเข้าไปเขาไม่สามารถ ทำงานได้เนาะ ขอโทษ เมื่อกี้ให้ลูกล้างแผลให้ แผลที่ตัดไหมแล้วนะคะก็ให้ลูกล้างแผลให้ เดี๋ยวนะคะขอปิดแป๊บหนึ่ง ปิดแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ตัวนี้ เขาใส่ง่ายนะคะใส่ไม่ยากเนาะ อ่าตัวตัวที่อ่าตัวยางที่เขายืดเนี่ยเขาจะจะยืดได้สองทางนะคะยืดได้สองทาง ก็ง่ายนะคะ อ่า เพื่อใส่กล้องก่อนเนาะ อ่า นะคะเนี่ยค่ะใช้งานแล้วเนาะ ถ้าเนี่ยจะเลื่อนไปเลื่อนมานะคะจะมี หมุนได้ซ้ายขวา นะคะ เห็นไหมคะเห็นการทำงานของเขาไหม นะคะ การทำงานเนาะ ก็ก็จะมีอ่าเรา เบี่ยงซ้ายเขาก็ไปซ้ายนะคะขวาหมุนขวามาเขาก็จะไปด้านขวานะคะ นะคะแล้วก็จะพลิกกล้องตั้งขึ้น อ่าเห็นไหมคะ เห็นไหมคะก็จะเหมือนปกติที่ทุกคนที่ ใช้ ตัว ไม้กันสั่นหลายๆคนนะคะที่ที่จะทำคลิปทำอะไรเนาะเขาก็ ไอ้ไม้ตัวนี้เหมาะสำหรับการออกไป นอกสถานที่นะคะไปทำคลิปนอกสถานที่เนาะไม่ว่าจะเป็น คลิป กินอาหารคลิปท่องเที่ยวนะคะหรืออะไรเนาะก็เดี๋ยวพี่อ้อยขอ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 ขยับนิดนึงเพราะว่า อ่ามัน อ่ะเดี๋ยวพี่อ้อยค่ะ อ่ะ อ๋อเขาเขาจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะให้ให้เราเนาะเอามาสำหรับ อ่า balance นะคะใส่ตัว balance เข้าไปเนาะ อ่าเนี่ยก็จะพร้อม แต่มีเสียงเพราะว่าพี่อ้อยยังไม่ได้ยังไม่ได้ติดตั้งนะคะยังไม่ได้โหลดแอปเข้ามาเนาะ ยังไม่ได้โหลดแอปเข้ามา ก็ก็เลยยังไม่ได้ติดตั้งอะไรก็พี่อ้อยเอามารีวิวให้ดูก่อนนะคะแต่ว่าใช้งานได้จริงๆนะคะเพราะไม่เพราะว่าตอนนี้พี่อ้อยยังไม่ได้โหลดแอปมาเนาะยังไม่ได้ติดตั้งอะไรโดย ตรงของเขานะคะ ก็จะประมาณนี้ไป แล้วก็หลายๆคนบอกเอ๊ะทำไมมันงอกแงกงอกแงกนะคะก็จะเป็นปกติของของเขานะคะโดย ที่ที่เรา ตั้งค่าแล้วเขาก็จะใช้งานได้ดีเป็นปกติเนาะตอนนี้พี่อ้อยยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะคะก็จะมีเสียง เตือนนะคะ จะมีเสียงเตือน จาก ตัวไม้นะคะ พี่อ้อยปิดเครื่อง เพราะว่าเมื่อกี้ตอนเทสนะคะคือใช้งานได้ปกติเนาะแต่ว่า เรายังไม่ได้ตั้งโหลดแอปมาติดตั้งนะคะ ก็จะ มารีวิวให้ดูนะคะว่าไม้อันนี้นะคะราคาหนึ่ง ตอนนี้ราคาหน้าเว็บของเขาคือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะคะแต่ว่าของพี่อ้อยสั่งได้ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เพราะว่าต้องเตรียมเตรียมตัวเนาะเพราะว่าจะเราเวลาเราไปเที่ยวไปอะไรนะคะของชิ้นนี้เราจะได้เอาไว้ใช้งานได้เนาะ ก็ นี่มันยังไม่ได้องศาของเขาเนาะเพราะว่าพี่อ้อยพี่อ้อย อ่า มันต้องเป็นอีกอย่างของเขาไม่ใช่แบบนี้เนาะ ต้องมาดูคู่มืออีกทีนึงพี่อ้อยยังไม่ได้ดูคู่มือนะคะถ้าอยาก อยากมารีวิวให้น้องๆดูนะคะว่าตัวนี้เป็นไม้กันสั่นราคาไม่แพงนะคะ อ่าพี่อ้อยเอากล้องออกก่อนเนาะ พอเอากล้องออกแล้วจะเปิดไม่ได้นะคะเปิดแล้วเขาจะมีเสียงเตือนอยู่ตลอดเวลาถ้าเราใส่ไม่ถูกหลักของเขาเขาก็จะเตือนอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะคะ ก็ต้องอ่าเวลาใช้จะต้อง อ่าดูรายละเอียดเนาะคอยคอยระมัดระวังเรื่องการปรับปรับแต่งการใช้ของของของเขานะคะเพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้โหลดแอป โหลดมาแล้วก็ยังไม่ได้เปิดเข้าไป test test กล้อง test อะไรอีกทีนึงนะคะก็พี่อ้อยก็ อ่า ค่ะ ไม้ตัวนี้นะคะเมื่อกี้พี่อ้อย test ไปแล้วเนาะก็ เสร็จแล้ว ถ้าใครอยากอยากอยากจะซื้อตัวนี้แบบที่พี่อ้อยซื้อนะคะ อ่าพี่อ้อยแนะนำให้เนาะก็ ทักพี่อ้อยมาทาง อ่าทางกล่องข้อความเฟซก็ <laughs> ข้อความเฟซนะคะหรือหรือทักไลน์เนาะถ้าใครอยากได้เนาะเพราะว่ามันเป็นอของดีที่ราคาไม่แพงนะคะราคาไม่แพงแล้วก็หลายๆรีวิวบอกว่าการใช้งานนี่ง่ายมากเลยนะคะใช้งานง่ายก็ตรงปลายนี้จะเป็นขาตั้งคือเขาจะเป็นการใช้งานที่ง่ายไม่ไม่ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะแต่ของพี่อ้อยอ่ะต้องเอาไปเซตก่อนเนาะเอาไปเซตไปตั้งค่าให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะที่พี่อ้อยให้ดูเมื่อกี้อ่ะมันต้องวางกล้องอีกอีกแบบนึงเนาะพี่อ้อยวางไม่ถนัดเพราะว่ามือพี่อ้อยยังเจ็บอยู่เนาะก็ก็เลยใส่ให้ดูได้นิดหน่อยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะหลายๆคนถ้าอยากได้สั่งซื้อได้เลยเนาะ ก็ราคาไม่แพงนะคะราคาไม่แพง อ่าขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ